ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องราวครั้งที่แล้วได้พูดถึงเรื่องราวของพระเจ้าปเสนทิโกศลนะคะ ก็อยู่ในช่วงท้ายรัชกาลแล้ว และพระองค์ก็ได้ทำสิ่งหนึ่ง ซึ่งจริงๆก็เหมือนเป็นความผิดครั้งหนึ่งค่ะ เป็นความผิดที่พระองค์กระทำโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีซะก่อนนะคะ นั่นคือการวางแผนที่จะฆ่าพันธุลเสนาบดี เหตุที่พระเจ้าปเสนทิโกศลเข้าใจผิด ก็เนื่องมาจากที่พระพุทธองค์ตรัสไว้นะคะ ว่ามนุษย์ก็ประกอบไปด้วยกิเลส โลภโกรธหลง ก็เนี่ยแหละค่ะกิเลสสามตระกูลนี้แหละก็อยู่ในใจของมนุษย์อำมาตย์ทั้งหลายที่มีความอิจฉาริษยาในพันธุละ ก็เลยพูดพยายามพูดโกหกไปว่าพันธุละต้องการจะได้ราชบัลลังก์ของพระองค์ เอาจริงๆถ้าเกิดพันธุละอยากได้บัลลังก์ก็จะรู้ว่าพันธุละเป็น เจ้าชายเป็นเสนาบดีที่เก่งมากมีพละกำลังมาก แล้วก็เป็นคนดีด้วยถ้าเกิด ต้องการที่จะได้บัลลังก์มีหรือจะช่วงชิงเองไม่ได้ จริงไหมคะแต่พระเจ้าปเสนทิโกศลไม่ได้คิดถึงประเด็นนี้เพราะถ้าพระองค์คิดขึ้นมาก็น่าจะเข้าใจว่าคนเก่งขนาดนี้ถ้าอยากได้บัลลังก์ป่านนี้แบบโอ้ป่านนี้ถูกชิงช่วงไปนานแล้ว ก็เลยไปเชื่ออำมาตย์เหล่านั้นเพราะว่าอำมาตย์เหล่านั้นได้ เสียผลประโยชน์จากครั้งที่แล้วที่เล่าไปว่ามีการเสียผลประโยชน์เพราะว่าพันธุละมาช่วยตัดสินคดีทำให้มีความเป็นธรรม ก็เลยพูดแบบนี้ไปพระเจ้าปเสนทิโกศลหลงเชื่อแล้วก็เลยวางแผนจะฆ่าพันธุละแล้วก็ฆ่าสำเร็จด้วยเพราะว่า จากที่เราวิเคราะห์กันก็คือพันธุละยอมที่จะตายในเมื่อเพื่อนรักอยากฆ่าในเมื่อเราได้มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของกษัตริย์พระองค์นี้แล้วและเป็นเพื่อนรักด้วยในเมื่อไม่เชื่อใจกันแล้วก็เลยยอมที่จะถูกฆ่าตาย ครั้งที่แล้วก็จบลงว่าพันธุละก็ได้เสียชีวิตแล้วนะคะ แล้วพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ส่งคนมาสอดแนมที่บ้านด้วย เพราะว่า อันนี้ก็เป็นหลักทั่วๆไปเลยค่ะ ถ้าเกิด เราหรือว่ากษัตริย์ทั้งหลายมีความรู้สึกว่า ใครจะเป็นกบฏ มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ใครที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏก็มักจะไม่ได้ถูกฆ่าตายเฉพาะตัวเองก็ต้องมีการฆ่าล้างตระกูล ทำให้ พระเจ้าปเสนทิโกศลส่งทหารมาสอดแนมที่บ้านของนางมัลลิกาเพื่อที่จะดูว่านางมัลลิกาเป็นอย่างไรถ้าเกิดว่าเป็นกบฏจริงก็ต้องมีปฏิกิริยาอีกแบบนึง ใช่ไหมคะแต่ว่านี่คือนางมัลลิกาไม่ได้เป็นกบฏไม่ได้ทราบเรื่องอะไรเลย พันธุระมีความบริสุทธิ์ทำให้นางมัลลิกาบอกกับ สะใภ้ทั้งหลายบอกกับสะใภ้ไปว่าให้พวกเธออย่าโกรธเลยนะอย่าโกรธเลยว่าใครที่ทำอย่าไปโกรธแค้นเขาอย่าไปผูกโกรธอาฆาต ให้นึกว่านี่คือกฎแห่งกรรมที่พันธุละและสามีของพวกเธอได้กระทำไว้ในอดีตทำให้ผลแห่งกรรมมาส่งผลก็เลยต้องมาจบชีวิตลงแบบนี้นะคะก็พูดให้ข้อคิดไป พระราชาทราบเรื่องก็เลยคิดได้ค่ะว่านี่เราทำผิดพลาดไปเราได้ฆ่า คนที่เป็นคนดี ให้ตายไปก็เป็นความเสียพระทัยค่ะ หลังจากนั้นต้องบอกว่าเป็นการแก้ตัวนะคะก็เลยตั้งทีฆการายนะผู้เป็นหลานชายคนเดียวของพันธุละขึ้นเป็นเสนาบดีแทน เพื่อที่จะให้ในใจของพระองค์มีความรู้สึกผิดน้อยลง ถ้าจริงๆก็คือแบบนั้นค่ะเหมือนแบบทำผิดไปแล้วก็เลยแต่งตั้งหลาน สิ่งที่เกิดขึ้นคือทีฆการายนะเป็นเสนาบดีแล้ว สิ่งที่อยู่ในใจ ก็รู้ค่ะรู้มาตลอดว่าพระราชาเป็นผู้ที่บงการสั่งฆ่า พ่อของเราแล้วก็ปู่ของเราทำให้ทีฆการายนะคิดอยู่เสมอเมื่อไหร่มีโอกาสก็จะขอแก้แค้น แต่ก็ไม่ได้คิดจะแก้แค้นให้พระราชาตายขนาดนั้นนะคะก็คือแก้แค้นอะไรก็ได้ นี่คือสิ่งที่อยู่ในใจค่ะ แล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ทีฆการายนะเป็นเพื่อนกับเจ้าชายวิทูธภะ เราพอจำเรื่องราวเจ้าชายวิทูธภะได้นะคะ มีเกร็ดนิดนึงเจ้าชายวิทูธภะเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ พระองค์ไม่ได้ชื่อวิทูธภะนะคะเหตุการณ์ก็คือตอนแรกที่เจ้าชายเกิดมา พอเกิดมาแล้วอะค่ะ ตอนนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลก็รู้แล้วว่าโอ้เรา พระนางวาสภคติยา ให้กำเนิดพระโอรสแล้วตอนแรกก็ส่งสารไปหาพระอัยยิกาไปหาปู่ก็ไปหาพ่อของพระองค์ค่ะ อยากให้ตั้งชื่อหลานให้หน่อย นะคะ พ่อก็ตั้งชื่อเลยค่ะพระเจ้าปู่ตั้งชื่อว่าวัลลภะจริงๆต้องชื่อวัลลภะนะคะวัลลภะแปลว่าผู้ที่เป็นที่โปรดปราน ก็ต้องการจะบอกว่าพระโอรสองค์นี้เกิดมาแล้วจะเป็นเหมือนเป็นที่รักใคร่ของคนทั้งหลายให้ชื่อว่าวัลลภะ บอกทหารไปว่า ตั้งชื่อหลานว่าวัลลภะนะ ทหาร ในหนังสือใช้คำว่าทหารหูตึงจริงๆก็เหมือนทหารหูไม่ดี ฟังแล้วอะไรนะอ๋อวิทูธภะ คือทหารนะแปลงสารเข้าใจว่า พระเจ้าปู่บอกว่า หลานชาย ให้ชื่อวิทูธภะก็เลยกลายเป็นวิทูธภะซึ่งเป็นชื่อที่ไม่มีความหมายใดๆ อันนี้ ก็เป็นเหมือนตลกร้ายในราชวงศ์นะคะในยุคสมัยนั้น พระองค์เลยชื่อวิทูธภะขึ้นมา เจ้าชายวิทูธภะอยากเป็นกษัตริย์อยู่แล้วนะคะอยากเป็นกษัตริย์เพราะว่า ได้ไปทราบความจริงของชาติกำเนิดตนเองจากการไปเยี่ยมพระญาติที่กรุงกบิลพัส เพราะว่าแม่ของพระองค์คือพระนางวาสภคติยา มาจากกรุงกบิลพัสนะคะแต่ว่าเป็นลูกทาสี ความที่แม่เป็นลูกทาสี แม่ก็จะมีวรรณะที่ชื่อจันทาน อันนี้ตามที่เราเคยร่ำเรียนกันมาจำกันได้ใช่ไหมคะการแต่งงานข้ามวรรณะของคนอินเดียลูก ไม่ว่าพ่อจะวรรณะกษัตริย์ยังไงก็ตามแต่เมื่อต่างวรรณะกันลูกเรียกว่าจันทาน ดังนั้นเจ้าชายวิทูธภะเมื่อไปเยี่ยมกรุงกบิลพัส ก็ไปรู้ความจริงว่าอ้าวแม่เราคือวรรณะจันทาน เราก็คือวรรณะจันทานเหรอเนี่ย ก็โกรธมากค่ะแล้วก็รู้สึกว่าถูกหยามเกียรติก็เลยทำให้เจ้าชายวิทูธภะอันนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะพี่ๆต้องไปลองไปศึกษาประวัติพี่ๆที่ไม่ได้ฟังเดี๋ยวลองไปศึกษาประวัติย้อนหลังแล้วกันค่ะ เจ้าชายวิทูธภะจึงมีความคิดอยู่ในใจเสมอว่าเมื่อเราเป็นกษัตริย์เมื่อไหร่เราจะมาฆ่าล้างตระกูลกบิลพัส เพราะว่าหยามเกียรติเรานะคะ ประกอบกับทีฆกรายนะผู้เป็นเสนาบดีเป็นเพื่อนสนิทกันตอนนี้เป็นเสนาบดีแล้วก็คิดอยู่ว่ามีโอกาสเมื่อไหร่สบโอกาสเมื่อไหร่จะต้องทำอะไรบางอย่างกับพระเจ้าปเสนทิโกศล โอกาสนั้นมาถึง วันหนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศลไปกราบพระศาสดาที่ภูเขาแห่งหนึ่งค่ะ ตอนที่จะเข้าไปกราบพระองค์ก็ด้วยความที่มีความเคารพในพระศาสดาพระองค์ก็จะถอดเครื่องยศกษัตริย์ออกหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นมงกุฎ ดาบก็ไม่ได้เอาไป ฉัตรนี่ไม่ได้เอาไปอยู่แล้ว ฉลองพระบาทรองเท้าอะไรคือถอดหมดเลยแต่งกายชุดขาวแต่งกายด้วยชุดขาวเพื่อไปกราบพระศาสดาแล้วก็ไปพูดคุยพระเจ้าปเสนทิโกศล มีเกร็ดว่าชอบที่จะ พูดคุยกับพระศาสดาค่ะ เพราะว่าน่าจะเป็นด้วยอายุใกล้กันนะคะแต่ช่วงนั้นพระศาสดา เกือบเกือบจะ80แล้วแต่คาดหมายว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลน่าจะอายุมากกว่าพระศาสดานิดหน่อย นิดหน่อยค่ะก็เหมือนกับคุยแล้วก็ได้ความรู้ก็ชอบไปคุยก็ไปกราบพระศาสดาทีฆกรายนะเห็นว่าพระเจ้าแผ่นดินถอดเครื่องทรงแล้วรีบเอาเครื่องทรงของพระราชาทั้งหมดกลับเมืองหลวงค่ะ ไปถวายให้กับเจ้าชายวิทูธภะสถาปนาเลยขึ้นเป็นกษัตริย์เลย อันนี้มันก็แปลกเหมือนกันว่าเอ๊ะวิทูธภะก็ไม่พูดถึงพ่อเลยเหรอก็ในเมื่อได้สมบัติจากพ่อก็ยินดีเป็นกษัตริย์ พระเจ้าปเสนทิโกศล กราบพระศาสดากลับมาแล้วออกมา จากสถานที่นั้นนะคะ เห็นว่ากองทหารหายเกลี้ยงเลย เหลือแต่ม้าหนึ่งตัวแล้วก็คนรับใช้หนึ่งนะผู้หญิงหนึ่งคน ที่ทีฆกรายนะทิ้งไว้ให้ก็ยังมีน้ำใจค่ะทิ้งไว้ให้นะคะไม่ใช่แบบพระองค์ไม่เหลือใครเลย พระองค์ก็รู้ทันทีค่ะว่าโอ้ เราโดนเสนาบดียึดบัลลังก์แล้ว สิ่งที่จะทำได้ก็คือไปหาหลาน หลานของพระเจ้าปเสนทิโกศลคือ พระเจ้าอชาตศัตรูค่ะพระเจ้าปเสนทิโกศลอภิเษกกับ น้องสาวของพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารอภิเษกสมรสกับน้องสาวของพระเจ้าปเสนทิโกศลคือพระนางเวเทหิ พระเจ้าพิมพิสารจึงมีพระโอรสคือพระเจ้าอชาตศัตรู ทำให้เป็นญาติกันนี่แหละ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็เลยเดินทางรีบขี่ม้าพาทาสไม่รู้พากันไปยังไงนะคะ ก็พาทาสไปด้วย ไป แคว้นมคธ ไปเมืองราชคฤห์เพื่อจะไปหาพระเจ้าอชาตศัตรู ไปขอความช่วยเหลือค่ะ ไปขอความช่วยเหลือจากหลาน ว่าตอนนี้ปู่ โดนเอาบัลลังก์ไปแล้ว แต่ไปถึงเป็นช่วงเย็นแล้วประตูเมืองปิดแล้ว พอประตูเมืองปิด สิ่งที่ พระองค์ทำก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะว่ามาด้วยชุดขาว ไม่ได้มีเครื่องทรงกษัตริย์ ไม่มีใครรู้ว่านี่คือพระเจ้าปเสนทิโกศล ทำให้พระองค์ต้องนอนอยู่หน้าประตูเมืองเลย ก็บรรทม หน้าประตูเมืองนะคะ คาดหมายว่าขณะนั้นเป็นอากาศหนาวของยุคนั้น เป็นในช่วงฤดูหนาว ทำให้ด้วยความที่พระองค์ก็เดินทางมาเหนื่อยมากจาก แคว้นโกศลมาสู่แคว้นมคธค่อนข้างไกลค่ะ ควบม้ามาเนี่ย มาถึงประตูเมืองปิดแล้วเหนื่อยก็เหนื่อย ไม่มีอะไรเสวยอีก ถ้าอากาศก็หนาว ก็บรรทมหลับไปแล้วก็สวรรคตในคืนนั้นเลยค่ะ พระเจ้าปเสนทิโกศลพระราชาผู้ยิ่งใหญ่นะคะ แต่ว่าตอนสวรรคตก็ได้สวรรคตหน้าเมืองราชคฤห์เช้าวันรุ่งขึ้นพระเจ้าชาติศัตรู มาเจอค่ะ ก็ทราบข่าวว่าอ้าวตายแล้วพระเจ้าปเสนทิโกศลสวรรคตแล้วก็ช่วยดูแลจัดงานพระศพนะคะ อย่างสมเกียรติ เรื่องราวของพระเจ้าปเสนทิโกศลก็เลยจบลงตรงที่พระองค์ได้สวรรคตแบบนี้ค่ะ มีคำถามว่า ตายแล้วไปไหน นี่ก็แปลกนะคะ ในหนังสือหลายๆเล่มไม่มีบอกไว้เลย ไม่มีบอกว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลตายแล้วไปไหน คาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าไม่มีใครทูลถามพระศาสดา พระศาสดาไม่ได้ตรัสบอกขึ้นมาค่ะว่าพระองค์ตอนนี้อยู่ที่ไหนทำให้ไม่มีการบันทึกไว้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือดูเหมือนว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลไม่ได้บรรลุธรรมนะคะ ไม่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลชั้นใด ก็เป็นเพียงปุถุชนที่ แสดงตนเป็นพุทธมามกะตั้งใจรักษาศีลทำทานรักษาศีลเป็นชาวพุทธ เหมือนจะเป็นแบบนั้นค่ะ เพราะว่า ความเป็นพระองค์นั้นต้องบอกว่า พระองค์เป็นกษัตริย์ที่พระนางมาริกาก็ชอบ แบบแซวอยู่บ่อยๆว่าทำไมพระองค์ทรงเขาจังเลย ก็เหมือนไม่ค่อยฉลาด แสดงว่าการจะเข้าถึงธรรม ของพระพุทธเจ้าธรรมะทั้งหลายเราก็ต้องใช้ปัญญาในการไตร่ตรองเช่นกัน ที่เราเห็นว่าโหฟังธรรมและบรรลุธรรมกันง่ายๆจริงๆแล้วด้วยสภาพใจของคนยุคนั้นที่เป็นใจใสๆด้วยแล้วก็ มีการตรองธรรมะด้วยก็ต้องบอกว่าได้มาเกิดในยุคที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดมาแสดงว่า บุญที่ได้สั่งสมเรื่องปัญญาก็ต้องมีสำหรับผู้ที่พร้อมในการบรรลุธรรมแสดงว่าฟังธรรมตรองธรรมต้องมีการตรองธรรมะด้วยถึงบรรลุธรรมกัน นั่นแหละค่ะพระเจ้าปเสนทิโกศลก็เลยไม่ได้บรรลุธรรมใดๆแต่ว่าก็ชอบที่จะฟังธรรมชอบไปพูดคุยนะคะแต่ คงไม่ได้มีการตรองธรรมะ เรื่องราวของพระองค์ก็เลยจบลงแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับพี่ๆทุกท่านที่รับฟังกันมาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ